สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมกำลังชมแล้วก็ติดตามรายการจากทางช่อง New Right ที วี ออนไลน์ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษนะครับ ที่การนำเสนอเรื่องราวนะครับยังไม่เข้าที่เข้าทางนัก เพราะเป็นช่วงที่เปิดตัว แล้วก็ ผมไม่มีผู้ช่วยเลยนะฮะยังทำคนเดียวและลูกน้อยนะครับน้องเซนต์ชัชพล ก็ยังเล็กอยู่ เพิ่งจะครบหนึ่งขวบเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ยังยืนไม่ได้เดินไม่ได้นะครับก็ยังต้องคอยประคับประคองดูแลเขาอย่างใกล้ชิดอยู่ ก็คิดว่าอีกไม่ไม่นานนะครับก็คงจะเดินได้นะครับแล้วก็คงจะแบ่งเบาภาระได้บ้าง ก็คงจะมีเวลาที่จะจัดระเบียบนะครับ ช่องของเรานะฮะให้มันน่าสนใจน่าดูด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันพิเศษวันหนึ่งก็คือตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ปีขานนะครับปีนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ย้อนหลังไปเมื่อ สี่สิบเก้า ปีที่แล้วเนี่ยนะครับจะตรงกับวันมาฆบูชาพอดีเลยนะครับวันเพ็ญเดือนสามซึ่งวันนั้นผมก็ลืมตามาดูโลก ก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดวันหนึ่ง ผมเกิดวันที่แปดกุมภาพันธ์ครับก็คือพรุ่งนี้ก็วันที่แปดแต่วันนี้ยังวันที่เจ็ดอยู่ แต่โดย วันทางศาสนาก็คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามเนี่ยนะครับมันได้ครบรอบนะก็เลยถือโอกาสตรงนี้บันทึกภาพบันทึกเสียงบันทึกรายการนะครับอบอกเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับโดย โดยเฉพาะสมาชิกทางสังคมออนไลน์ ซึ่งท่านกำลังชมทางช่อง YouTube อยู่ส่วนเพื่อนสมาชิกทาง Facebook นะครับผมก็ได้โพสต์รูปนะครับรูปที่กำลังอุ้มลูกกำลังเขียนหนังสืออยู่นะครับเขียนด้วยลายมือตัวเองนะครับอาจจะดู ไม่ค่อยตรงนักนะครับเพราะว่ามือหนึ่งอุ้มลูกนะครับอีกมือหนึ่งก็เขียนนะครับก็ไม่ค่อยถนัดนักแต่ก็ใช้เวลานะครับใช้เวลาที่ที่มีอยู่นะครับเพื่อจะทำให้ทันในวันนี้เพราะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าผมก็ต้องขับรถนะครับ พาแฟนไปข้างนอก ผมทำหน้าที่อาสาสมัครให้กับบ้านพักใจอย่างที่ผมได้เคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะครับ ก็ เวลาไปไหนมาไหนก็ขับรถนะครับเราพอจะช่วยอะไรได้ก็ก็ช่วยนะครับ ผมได้บอกกับสมาชิกสังคม ออนไลน์นะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ทั้ง เป็นศิษย์เก่าร่วมสถาบัน ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนแก่หรือว่าเพื่อนใหม่นะครับที่รับเป็นเพื่อนกันนะครับได้ศึกษาชีวิตกันนะครับ ยังไงก็อย่านำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามขึ้นมาโพสต์นะครับในใน Facebook และอย่างหนึ่งผมก็ต้องกราบขอโทษเพื่อนด้วยนะครับไม่มีเวลาที่จะตอบจดหมายไม่มีเวลาที่จะโพสต์ข้อความไปถึงเพื่อนโดยตรงก็ได้แต่โพสต์รูปวิดีโอนะครับซึ่งทำขึ้น YouTube นะฮะ มันไม่มีเวลานะฮะ ก็ยังไงก็ต้องต้องต้องกราบขอโทษด้วยแล้วก็ส่งข่าวนะครับไปถึง เพื่อนรุ่นน้องนะครับ ที่ได้ร่วมบริจาคเงินเข้ามาทำสื่อพลังแห่งธรรมเงินของท่านก็ยังอยู่ครบนะครับในบัญชีกองทุนชีวิตใหม่เพื่อผู้ใฝ่คุณธรรมซึ่งได้ฝากไว้ที่ธนาคารออมสินสาขามวกเหล็กนะฮะถ้ามีเวลาก็คงจะถ่ายภาพบัญชีนะครับก็คงจะ มียอดว่าเงินมาจากที่ใดบ้างเป็นเป็นเงินเท่าไหร่นะครับยังอยู่ครบส่วนจะใช้จ่ายอะไรในอนาคตเนี่ยผมคงจะต้องแจ้งให้ให้กับ เพื่อนพ้องน้องพี่ได้รับทราบแต่ขณะนี้เงินกองทุนชีวิตใหม่เพื่อผู้ใฝ่คุณธรรมในบัญชียังมีประมาณแค่หมื่นนิดๆเองนะครับยังไม่ได้เพิ่มพูนอะไรมากมาย ผมก็เชิญชวนสมาชิกออนไลน์มาสร้างโรงเรียนชีวิตใหม่ร่วมกัน โรงเรียนชีวิตใหม่ก็สร้างผ่านทางอินเทอร์เน็ตนี่แหละนะครับไม่จำเป็นจะต้องมีสถานที่อะไร ขอให้เราได้ส่งจิตส่งใจมามาช่วยกันนะครับ ออนไลน์แชร์สิ่งต่างๆที่ดีที่งามไปแบ่งปันกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่ต้องการที่อยากเปลี่ยนชีวิตใหม่ ผมมีโอกาสนะครับเกือบห้าปีแล้วนะครับที่มีโอกาสได้ฟื้นฟูได้อยู่ใกล้ชิดกับพวกน้องๆนะครับบางทีก็เป็นรุ่นรุ่นเพื่อนรุ่นพี่นะครับที่เคยติดยาเสพติด เคยใช้ชีวิตอยู่กับอบายมุขต่างๆแต่ปัจจุบันนี้บางคนก็ต้องการเปลี่ยนชีวิตใหม่เราก็จะเป็นกำลังใจให้เราก็มีสื่อทาง New Life ที วี ออนไลน์นี่แหละที่จะนำเสนอเรื่องราวชีวิตเขาซึ่งคุณผู้ชมก็คงจะได้ติดตามชมแล้วนะครับและเวลาที่ผมเดินทางไปที่ไหนผมก็จะเก็บภาพเหตุการณ์ที่ผมพบปะเจอเจอมาฝากหรือผมได้พูดคุยอะไรกับใครเนี่ยผมก็จะนำมาขึ้นทางช่องที่เรามีอยู่นะครับในบางขณะเนี่ยเราก็มีเวลาที่จะตัดต่อทำตัวหนังสือนะครับแต่บางขณะก็ไม่มีอย่างวันนี้ก็คงไม่มีก็คงจะนำภาพเพียวๆนะครับที่เห็นหน้าเห็นตาเฉพาะเห็นหน้าเห็นตาของผมนี่ขึ้นไปทางช่อง New Life ที วี ออนไลน์นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับมาทำโรงเรียนชีวิตใหม่กันมาพิสูจน์ธรรมะมาพิสูจน์บุญบารมีนะครับ อำนาจพลังแห่งธรรม อำนาจของความจริงความจริงเป็นสิ่งไม่ตายความจริงจะต้องอยู่คู่โลกความจริงที่มันเป็นธรรมชาติที่ใครไม่สามารถที่จะมาเปลี่ยนแปลงได้ ธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงสภาพชีวิตที่เกิดมาก็จะต้องมารับความทุกข์เราก็ต้องศึกษาเรียนรู้ธรรมะเพื่อที่จะอยู่เหนือความทุกข์ และอยู่ในสภาพของความไม่มีตัวตนนะครับอนัตตาถ้าเรารู้เข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีความสุข หยุดไล่ล่าความสุขกันครับหยุดแสวงหาความสุขกันเมื่อเราหยุดเราก็จะพบความสุขแต่ถ้าหากเราไม่หยุดเราไล่ล่าตามความอยากตามกิเลสของเรามันก็ไม่เจอ ก็ขอเชิญชวนนะครับมีโอกาสผ่านมาทางสระบุรีทางมวกเหล็กนะครับก็ขอเชิญมามาพักผ่อน มาพักค้างคืนนะฮะที่บริเวณบ้านพักใจ เอาเต็นท์มากางก็ได้หรือถ้าไม่มีเต็นท์ก็ไม่เป็นไรแล้วก็มีสถานที่มีห้องน้ำอาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายนะครับ แต่ก็ด้วยจิตใจนะครับที่ มีความปรารถนาดี มีความรักต่อเพื่อนมนุษย์ท่านมาท่านก็จะได้แบ่งปันประสบการณ์ ได้พูดคุยกันออก อากาศทางช่อง New Life ที วี ออนไลน์นะครับ มามาเถอะครับนะครับที่ บ้านพักใจ ยินดีต้อนรับยินดีที่จะให้ท่านได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยเฉพาะนำความรู้ประสบการณ์มาแบ่งปันให้กับสมาชิกของบ้านพักใจก็ยังดีนะครับมาพูดคุยกัน ติดต่อมาได้ครับคุณผู้ชมครับติดต่อมาได้ที่ผมเชิดชัยกลางสาทรเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม สาม สี่ หนึ่ง เก้า สาม หรือเบอร์โทรศัพท์บ้านเบอร์แฟกซ์ก็ศูนย์ สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ นะครับแปด เจ็ด ศูนย์นะ ถ้าดูไม่ทันท่านก็กด กดฟังใหม่กดดูใหม่นะครับ ถ้าหากว่า คุณผู้ชมที่ว่างหรือมีความสามารถนะครับในเรื่องที่จะผลิตรายการ ก็มามามาช่วยกันมาช่วยกันแชร์ตอนนี้ยังทำคนเดียวนะครับก็ไม่ได้เก่งทางด้านเทคนิคอะไรมากมายแต่มีความเรียกว่าเจตนาเจตนาที่ที่ต้องการที่จะ เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่นะครับก็ทำเท่าที่ตัวเองทำได้นะครับทำด้วยความจริงสภาพความเป็นจริงที่มันเกิดอยู่นะครับในเรื่องรูปแบบในเรื่องของ สิ่งที่สังคม หรือผู้ที่มืออาชีพเขาทำอาจจะทำได้ไม่เหมือนเขา ก็ตามสภาพตามเหตุปัจจัยที่มีอยู่นะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ขอพบปะกับคุณผู้ชมในรายการพิเศษเพียงเท่านี้นะครับเพื่อเป็นกิจกรรมในวันสำคัญของตัวเองวันหนึ่งนะครับสวัสดีครับ ครับห่างหายไปนานนะครับ อุ้มลูกไปด้วยพูดคุยไปด้วยนะครับ รู้สึกจะห่างกันเป็น เวลาเกือบสองเดือนแล้วนะครับ มาพบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลูกชายเซนชัชพลก็อายุครบหนึ่งขวบแล้วนะครับหนึ่งขวบกับอีกกี่วันลูก หนึ่งขวบกับอีกสี่วัน น้องเซนเกิดวันที่ น้องเซนเกิดวัน ที่สามกุมภาพันธ์อ๋อ หิวนมแล้วครับ <laughs> หิวนมแล้วครับกัดพ่อครับโอ้โหดุมากเลยนะครับลูกชายอะครับ ดุมากเลย <laughs> มันเกี้ยวเหรอลูกมันเกี้ยวอ้าวดูดูดูครับดูลีลา บริเวณที่ถ่ายทำแมลงวันจะเยอะหน่อยนะครับ ก็เลยต้องไล่แมลงวันไปด้วย อืม นะครับ อ่าสวัสดีหน่อยครับสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยครับลูก สวัสดีครับ นะครับ ไม่ค่อยได้เจอ รูปลูกชายใช่ไหมเนี่ยมาเจออีกรอบหนึ่ง นะครับ ในวัยหนึ่งขวบ วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าพรุ่งนี้วันที่แปดกุมภาพันธ์ พรุ่งนี้ก็วันเกิดพ่อเชิดชัยครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิด ในทางวันทางศาสนาวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม นะครับตรงวันนี้พอดีเลย แต่ถ้าตรงกับวันพรุ่งนี้โอ้เป๊ะเลยพอดีเลยครับ แต่ปีนี้วันมามาฆบูชาจะตรงกับเดือนสี่เพราะว่าปีนี้มีแปดสองหน